อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นอำเภอที่มีเกษตรกรจำนวนไม่น้อยนะครับผู้ชมมีอาชีพปลูกทุเรียนครับขณะที่ชาวสวนบางรายนำเศษวัสดุในสวนทุเรียนนะครับอย่างเช่นลูกทุเรียนที่ร่วงหล่นเปลือกและกิ่งไปเผาเป็นถ่านชีวภาพสามารถนำไปใช้ประโยชน์ช่วยลดต้นทุนการผลิตและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยติดตามจากรายงานครับ
สวนทุเรียนของนายชยพลรังสฤษดิ์นิธิกุล ประธานแปลงใหญ่ทุเรียนเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์มีวิธีการกำจัดเศษวัสดุในสวนเกษตร ด้วยการนำกิ่งไม้ขนาดใหญ่มาเผาเป็นถ่านใช้สำหรับหุงต้มภายในครัวเรือน โดยขณะเผาจะได้นำส้มควันไม้ออกมา สามารถนำไปใช้กำจัดศัตรูพืชภายในสวนได้ นอกจากนี้เกษตรกรยังนำกิ่งทุเรียน ลูกทุเรียนที่ร่วงหล่น หรือเปลือกทุเรียนมาเผาที่อุณหภูมิ หกร้อยถึงแปดร้อย องศาเซลเซียส จะได้เป็นถ่านไบโอชาคุณภาพดี มีน้ำหนักเบาและมีความพรุนสูง จากนั้นจะนำไปฝังไว้ที่ใต้ทรงพุ่มของต้นทุเรียน โดยจะขุดหลุมลึกประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร แต่ละหลุมห่างกัน หนึ่ง เมตรตามขนาดของทรงพุ่ม ซึ่งถ่านไบโอชานี้จะสามารถช่วยกักเก็บอาหารและน้ำไว้ภายในดินได้เป็นเวลานาน และจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินได้ในช่วงฤดูแล้ง
ประเด็นหลักๆเลยที่ช่วยได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือปัญหาเรื่องของภัยแล้งนะครับ ซึ่งเขาจะสะสมความชื้นไว้ให้ สะสมอาหารที่เราใส่ปุ๋ยเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเก็บกักไว้ให้ กำจัดเชื้อราบางตัวได้ แล้วก็เราเขาจะสะสมจุลินทรีย์ไว้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งปุ๋ยเนี่ย เขาก็จะค่อยๆทานนะคายให้ต้นไม้ได้ทานได้เต็มที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย จากที่ผมลองก้นหลุมปลูกใช่ไหมฮะจากปลูกต้นเรียนเล็กเนี่ยผมจะใช้รองก้นหลุมปลูก คือ ถ้าไม่ใช้เนี่ยสองสามวันเนี่ยต้นต้นทุเรียนจะเหี่ยวเลย แต่ถ้าผมใช้ถ่านไบโอชาแล้วผมอยู่ได้เป็นอาทิตย์ ที่จะมาใส่น้ำต่อรอบก็ได้อยู่ได้ ครับอย่างต้นใหญ่เนี่ยเขาก็จะเก็บความชื้นได้ผลผลิตก็จะติดดีด้วย คือลดต้นทุนได้เยอะนะครับถ้าใช้เคมีเนี่ยเราใช้ต้นทุนสูงไป ส่วนผลผลิตเราก็ปลอดภัย นะต่อสุขภาพ แล้วก็ผลผลิตก็ติดดีด้วย นะครับ
สำหรับการส่งเสริมการผลิตถ่านไบโอชาหรือถ่านชีวภาพจากวัสดุเหลือใช้ภายในสวนทุเรียนของกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการขับเคลื่อนภาคการเกษตรด้วยโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี โมเดล สอดคล้องกับแนวทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียน ที่สนับสนุนให้มีการใช้เศษวัสดุทางการเกษตรอย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจรวมทั้งสามารถลดปริมาณขยะที่เป็นปัญหาและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อปรับเปลี่ยนระบบการเกษตรของประเทศไทยสู่สามสูง คือประสิทธิภาพสูง มาตรฐานสูง และรายได้สูง
อันนี้ตอบรับได้ดีมากๆ เนื่องจากสิ่งที่เกิดขึ้น ณขนาดนี้นะครับก็คือเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์ทั้งเก้าอำเภอเนี่ยจะมีเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเยอะมากไม่ว่าจะเป็นจากฟางข้าวนะครับหรือซังข้าวโพดนะครับซังอ้อยหรือแม้กระทั่งเศษวัสดุเหลือใช้ทางเกี่ยวกับเรื่องไม้ผลอันนี้เยอะมากพอเกษตรกรได้นำถ่านนะครับนำมาทำถ่านไบโอชาเนี่ยและในเรื่องของนำมาผสม เป็นดินปลูกนะครับนำมาใช้ในพื้นที่การเกษตรทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี ที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้ตามนโยบายของทางรัฐบาลทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แม้กระทั่งกรมส่งเสริมการเกษตรของผมนะครับก็คือเรื่องของการลดละเลิกในการเผาหรือหยุดเผานั่นเองนะครับถ้าเรานำเศษวัสดุที่เหลือใช้หลังจากการผลิตสินค้าเกษตรแล้วเนี่ยนำมาเป็นถ่านไบโอชาเนี่ยจะช่วยลดได้เยอะมากๆแล้วก็เป็นเรื่องของสภาพอากาศที่ดีขึ้น โดยคำที่คิดก็คือเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า จะลดลงครับผม
ถือเป็นต้นแบบของการขับเคลื่อนนโยบาย บี ซี จี โมเดลอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร กลับมาใช้ในการฟื้นฟูสภาพดิน และเป็นที่อยู่อาศัยให้กับจุลินทรีย์ภายในสวน ช่วยลดต้นทุนการผลิต เพิ่มคุณภาพผลผลิต และรักษาสุขภาพของเกษตรกรผู้ผลิตได้เป็นอย่างดี ทีมข่าว NBT พิษณุโลก รายงาน